สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสารคดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ สถานที่ที่เราเลือกนะคะก็คือวัดถ้ำตับเตาค่ะ
จุดนี้เป็นถ้ำแจ้งนะครับ สามารถเข้ามาทำบุญไหว้พระได้นะครับ นี่ครับ
นี่นะคะจะเป็นทางเดินไปถ้ำมืดค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นทางเข้าถ้ำมืดค่ะ
ข้อแนะนำสำหรับคนที่อยากมาเที่ยววัดถ้ำตับเตานะคะ สิ่งที่ควรพกมาด้วยก็คือ ไฟฉาย น้ำดื่ม ออกซิเจนกระป๋อง ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น รองเท้าหุ้มส้นกันลื่น และถุงขยะเล็กๆ เพื่อใส่ขยะของตนเองค่ะ
ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นด้านในสุดของถ้ำมืดนะครับ สามารถมาสักการะบูชาแล้วก็ขอพรหรือมาผจญภัยในถ้ำนี้ก็ได้ครับ